ผักจ้าผักสดๆมาอีกแล้วจ้าวันนี้เข็นมาไม่ได้ถือถาดมานะจ้าปลอดสารพิษเลือกได้เลยจ้าผักจ้าผักเอาผักไหมจ้า
อืม เนี่ย เลิกโกหกได้แล้วนะ ผักสดบ้าอะไร
อืม
ทำยังก็ว่าขายถูกกว่าชาวบ้านนะ
ก็ต้องโฆษณาไว้ก่อนสิพี่
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยขายถูกๆเดี๋ยวคนก็เข้ามาซื้อเองนั่นแหละนะ
นี่ฉันน่ะนักธุรกิจนะ นายน่ะพวกพ่อค้าหาเช้ากินค่ำคิดให้ดีถ้าจะหลอกฉันนะ
พี่มันไม่สำคัญหรอก ผมซื้อกางเกงในร้านพี่นะ
อืม
แต่ว่าคุณภาพเนี่ยเหมือนกางเกงในข้างทางชัดๆเลยใส่ไปแล้วคันคันนะไม่ชอบเลยไม่สบายเลยถอดทิ้ง
ฮะ ว่าไงนะ
ก็ไม่กี่เดือนก่อนไงผมไปซื้อกางเกงในร้านพี่เนี่ยซื้อมาตั้งห้าตัวเลยนะทุกตัวเนี่ยมีรูโหว่หมดเลยแล้วก็ซื้อบ็อกเซอร์มาสี่อย่างก็ยืดหมด
จะโอ้โห คมเองหรือเปล่า
นี่ของมือสองหรือว่าใช้แล้วแล้วเอามาขายเนี่ยฮะขอถามหน่อยสิพี่มีคุณภาพหรือเปล่า ได้ซักหรือเปล่าหรือว่าเก็บไว้นานจนราขึ้นใส่แล้วคันน่ะ
จะโวยวายทำไมเล่า ทำไมไม่เอาไปเปลี่ยนแล้วฮะ
ก็ไปมาแล้วไงพี่เฮ้ยก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้อ่ะ
เหรอ
เช็คดีๆก่อนที่จะเอามาขายสิ
อยากโดนตบไหมเนี่ย
เฮ้ยจะตบทำไมเล่า
จะฮะ
วุ่นวายจริงๆเลยก็บอกหยุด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 มีอะไรกันเหรอฮะคุณทิวาลีเดี๋ยวนี้ชอบใช้กำลังจังเลยอะ
บอกไปแล้วอย่าพูดมากโอ้โหเอ้ย นี่คุณตำรวจไอ้นี่มันหาว่าฉันขายของใช้แล้วนะ
เออแต่นี่คือเขาไม่ผิดใครก็รู้วันก่อนซื้อกางเกงในมาสิบตัวยางยืดทุกตัวฉันยังต้องใช้เข็มกลัดเลยเนี่ยถามหน่อยใครผิดกันแน่งานนี้โอ้โห
จะเหรอ
นี่ก็ใส่มาอยู่นี่จะดูไหม
พูดอะไรกันคุณตำรวจ
ก็พูดความจริงฮะ ผมคิดว่าต้องค้นหน่อยละมั้งร้านคนน่ะถูกกฎหมายหรือเปล่าถูกต้อง
ร้านผมมีแต่ของดีนะเดี๋ยวผมจะของดีให้ดูก็ได
อืม้ งั้นก็ดีเพราะว่าไม่งั้นน่ะแย่แน่นอน
แล้วในกล่องนั้นอะไรล่ะฮะ
กล่องอะไรนี่เหรอ สถานีตำรวจมีงานนะผมก็เลยเอาของพวกนี้มาฝากที่บ้านคนสักหน่อยจะมาให้บ้านคุณอยู่พอดีนะเอาไปด้วยกันแล้วกันนะฝากไว้
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไงถ้าเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเมียผมถามพอดีมันเป็นเครื่องตรวจโกหกนะจับโกหกคนข้างในมีอะไรเหรอครับ ก็คือเครื่องจับโกหกไง ไว้จับคนโกหกนะสิ
แล้วมันทำงานยังไงเหรอเล่าให้ฟังหน่อยสิน่าสนใจนะ
อ๋อได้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 เอาเข้าไปข้างในบ้านก่อนก็แล้วกันนะผมจะสอบปากคำคุณต่อหน้าคุณเพื่อนบ้านเลย
อืม
ถามว่าคุณไปจีบสาวอื่นหรือเปล่าเอาเข้าไปนะมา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 
บอกไปไปไป
ระวังหน่อยแล้วกันนะอย่าทำหล่นมันมันแพงค่อยๆยกนะเบาๆเอานั่นแหละยกไปยกไปเออ
กล่องเบ้อเร่อเลย อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นนี่นี่นะ
นี่เอาผักมาสองกิโลสิโอ้คุณตำรวจครับครั้งก่อนนี่ซื้อไปยังไม่จ่ายตังค์เลยนะนี่กล้าทวงฉันเหรอโอ้อย่าให้ฉันโมโหแล้วยึดของกลางนะเอาผักสดมาว่าไง ผักสดเอาผักสดมาเดี๋ยวนี้เลย
เออผักผักสดๆจ้าผักสดๆเอาไปเลย
อ่าพอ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 แล้ว อ๋อนี่คุณทิวารี คุณนี่จริงๆเลยนะผมบอกว่าอะไร ให้เอากล่องเข้ามาไว้ข้างในมันเป็นของรัฐบาลนะของหลวงอย่าทำพังแบบนี้สิแล้วคุณแกะมันออกมาทำไมเล่าเปิดทำไมเนี่ยฮะ
ก็นี่ มันในบ้านผมนะ ผมก็ต้องรู้สิว่ามันคืออะไรเพื่อเป็นของไม่ดีเดี๋ยวผมถูกใส่ร้ายว่ายังไงล่ะ
คุณทิวารีคุณนี่ไม่เคยคิดอะไรสูงๆเลยนะคิดเหมือนเดิมตลอดเลย คิดแต่เรื่องเก่า
เอาเถอะน่าใช้ดูหน่อยสิ
ๆคอยดูให้ดีนะมันไม่ยากเลยอ้าวนี่นี่คอยดูคอยดู แบบนี้นะนี่
หน้าตาแปลกๆไอ้เครื่อง
ทำแบบนี้สีดำตรงนี้เอาละ นี่ก็เป็น ไมค์อยู่ตรงนี้อืมสำหรับเสียงตรงนี้เลยนี่ไมค์ <laughs> เอาละเสียบเข้าไป โอเค แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งนะนี่มีปุ่มหนึ่งเราเปิดมาตรงนี้เลย เออนี่เปิดมาแล้วก็ดูให้ดี เราเอามาใส่หัวแบบนี้รัดไว้แบบนี้ แล้วก็สายพวกนี้เนี่ยเออเอามันมาติดที่เส้นประสาท นี่ติดเข้าไป
โอเคโอเค
แล้วก็ถือไมค์ไว้ ถามอะไรมาก็ได้เดี๋ยวตอบให้ฟังเองถามมา
ก็ได้
ถามมาสิถามมาถามมา
เออเออนึกก่อนนึกก่อนเอาอย่างนี้นะบอกหน่อยสิ
อืม
คุณยอมรับไหมว่าตัวเองนะเป็นตำรวจที่ชั่วช้าสามาน
คุณทิวารี กล้าถามคำถามอะไรต่ำๆแบบนั้นเหรอ
ก็ตอบมาสิไม่จะเป็นอะไรเลย
ผมไม่เชื่อว่าผมเป็นตำรวจชั้นต่ำที่คอร์รัปชันอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ไงล่ะขึ้นเลย ฮึม ฮึม ชัดเจนชัดเจนมาก อืม
นี่ราคาเท่าไหร่จ๊ะ อืม อะไรนะ เจ็ดสิบห้ารูปีเลยเหรอ ทำไมแพงขนาดนี้เนี่ยมันอะไรกันเนี่ยเอาไปเลยนะสี่สิบรูปีก็พอแล้ว คุณโกหกนะคุณเพื่อนบ้าน นี่กล้าดียังไงฮะ จะบ้าหรือไง ฉันนี่นะโกหกฉันรู้นะว่ามันราคาเท่าไหร่นะ
ที่รักมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
นี่ดูสิวิบู ฉันมาจากที่นี่ กันดานาลาปกติแค่สี่สิบรูปีนะฉันเคยนั่งมาก่อนมันไม่ใช่ราคานี้เลย
นี่แกขับอะไรฮะเฮลิคอปเตอร์หรือไงแพงขนาดนั้นเนอะฮะ
นี่ไม่ใช่แค่นั้นนะรู้ไหมเขาว่าอะไรเขานี่กล้ามากเลยนะเขามาบอกว่าฉันน่ะโกหกนะสิ
แกน่ะสิที่โกหก แกนี่โกหกแกนั่นแหละแกนั่นแหละโกหก
โอ้โหอะไรกัน เจ้าบาบูตี นี่ไปรังแกเขาทำไมล่ะฮะ คุณเพื่อนบ้านเปลูก็แค่อยากทวงเงินที่เขาให้บาบูตียืม
โอ้ไม่ค่ะคุณทิวรีคะนี่น่ะเขาพาฉันมาจากกันดาลานาลากจะเอาเงินตั้งเจ็ดสิบห้าฉันเคยนั่งมาก่อนนะคะ แล้วมาหาว่าฉันเนี่ยโกหกด้วยนะ
เขากล่าวหาว่าอนุเป็นคนโกหก
นี่เปลูแกกล้าดียังไงแกว่าคุณเพื่อนบ้านเหรอไม่อายบ้างหรือไงนะฮะ คุณเพื่อนบ้านพาเขามาบ้านผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้
ทำไมจะทำอะไรเขาเหรอฮะ
ฉันน่ะมีเครื่องจับโกหกนะ มันไม่มีทางจะโกหกได้แน่พามันมาเลยมาเลยมาเลยมา
แล้วไปเอาเครื่องนั้นมาจากไหนเหรอคะ
คือตำรวจนะเขาปรับปรุงสถานีก็เลยเอามาฝากไว้ที่บ้านผมนะครับ เอามาเลยดีกว่าเอาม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 า
อืม
นี่แก แกกล้าพูดความจริงบ้างไหมฮะกล้าไหมล่ะ
คอยดูนะคุณเพื่อนบ้านเดี๋ยวผมจะเปิดโปงเขาเองเลย
เขาพูดไม่ได้
พูดมาสิพูดมา
เขาจดกระดาษให้ได้อย่างเดียว
คุณเพื่อนบ้านถามเขาสิครับ
ไปรู้ต่อมานะ ค่าเดินทางเนี่ยสี่สิบรูปีใช่ไหมแต่ว่าเธอเนี่ยคิดเกินใช่หรือเปล่าฮะบอกฉันมาสิใช่ไหม
อืม
อืม
มันไปเกียรตอนไหน
ผมพูดจริงค่าเดินทางคือเจ็ดสิบห้ารูปี
อืม
โอ้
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 โห
โห
โอ้พระเจ้าไฟเขียวติดน่ะ
โอ้โห
งั้นก็แสดงว่าเขาพูดจริงนะคะคุณอนิตา
เออ นี่วิบุ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันน่ะเคยนั่งตุกๆมาก่อนนะคะค่าเดินทางเนี่ยมันก็แค่สี่สิบตลอดเลยล่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นไม่เป็นอะไร
อืม
อ่ะหยิบกระดาษมาให้อีกใบ
เออ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้วน่ะ
คุณโกหกไม่ใช่ผม
โอ้ โอ้
สีเขียว
พระเจ้าเครื่องนี้มันผิดมากเลยนะไม่มีทางอะ นี่จะพูดเรื่องจริงนะคุณทิวรีอันกุรีคะนี่ฉันเคยนั่งมานั่งมาก่อน
แต่เป็นเราพูดความจริงนะคะเนี่ย
งั้นเอาแบบนี้เราจะถามอีกคำถามหนึ่ง เราจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถามเองดีกว่า ไปรู้บอกมาว่านายมองบาบูตีว่ายังไง
เขาจะคิดว่าอะไร เขาต้องคิดว่าฉันหล่อน่ารักหุ่นดีและก็เมียสวยด้วยใช่ไหมล่ะฮะ <laughs> คุณเพื่อนบ้าน ฟังผมนะ ว่างงาน
อุ้ยอืม
อืม
อ่า
เอออืม
อ่าฮะ
เครื่องนี้แม่นมากนะพูดจริง
เขาพูดความจริงนะคะเนี่ย
แล้วนายมองคุณทิวารีว่าอย่างไงบ้าง
เอออะ
บอกมาสิ
เอาเดี๋ยวฉันอ่านเองฉันอ่านเองนะเอามาเอามาเอามา
เขาจะต้องบอกว่าฉันเป็นคนเก่งประสบความสำเร็จแน่นอนเลย
เขาบอกว่าที่รักเนี่ยเป็นคนชั้นต่ำไม่มีมารยาท
จะโอ้โห
โอ้โห
ว้าว ตรงสุดๆเลย
โอ้ตายจริงเหรออ่าน
ยี่
ถ้าสองคนนั้นว่ากันเสร็จแล้วไหนเอาเครื่องนี้ไปทิ้งเลยดีกว่าไหมคะ เอามันทิ้งทิ้งไปเถอะค่ะ
อ่ะไปรูไปได้แล้วนะการตรวจหกเนี่ยมันจบลงแล้ว
อืมอืม
ไม่ใช่การตรวจหกครั้ง
อืม
ตรวจโกหกครับ
เออถ้าจะพูดอันนั้นละค่ะนี่จะกินอะไรอีกไหมฮะ
กินอะไรไม่อยากจะเชื่อนี่เขาว่าสามีเธออยู่ยังต้อนรับเขาได้อีกเหรอเนี่ยเออกลับบ้านไปเลย
ไปเลยไปไปจะไปไหนก็ไปไปไปได้แล้วไป เอาอีกแล้วนี่อะไรเหรอ ถ้าผมบอกเมียคุณว่าคุณเที่ยวไปจีบคุณเพื่อนบ้านบอกเลยว่าคุณโดนไล่ออกจากบ้านแน่ จบแค่นี้นะ
อะไรเหรอคะ
โอเคเพื่อนดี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  <laughs> เก่งมากๆเลย
อ๋อ
<laughs> อืมมาอืม
มีจูบด้วย
โอเคไป ไปสิ
โอ้ย
ไปได้แล้วไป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 
ยิ้มสยอง
ดูมีพิรุธนะเนี่ย
อะไรกันเนี่ยฮะ
เออ
เขาไม่หิว
ในนั้นมันเขียนอะไรเหรอคะอยู่ดีๆถึงเปลี่ยนสีขนาดนี้นะอยู่ดีๆก็รักกันขึ้นมาในนั้นน่ะเขียนอะไรเหรอคะ
อืม ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่เอามาดูหน่อยสิเอามาดูหน่อย
เชื่อผมเถิดนะ
เออ
อืม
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 แบบนี้เลยเหรอ
อ่า
เขาน่าจะหิวนะคะเนี่ย
พิรุธนะ
ไม่เอานะมันก็แค่มุกตลกไม่มีอะไรหรอกนะคุณชิวรีแล้วก็คุณคนสวยเออไม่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 คุณเออ
อืม
คุณเพื่อนบ้าน โอเคเราจะไปก่อนนะ
อ่า
ไปเถอะ
อืม
ไปเถอะบาย
นั่นแหละคือการกลบเกลื่อนความลับกลืนลงไปแล้วออกมาทางก้นชิ ชิ
มีอะไรต้องการอะไร
บอกคุณเพื่อนบ้านให้ลดน้ำหนักหน่อยนะเธออ้วนขึ้นแล้ว อุ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ย เอามา
อะไร
คุณเพื่อนบ้านโอ้ย
เฮ้ย
นี่จะโมโหทำไมอ่ะฉันหมายถึงเอาเสื้อผ้าคุณเพื่อนบ้านมาจะได้เอาไปซักให้ไงเล่าเอามาสิ
ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
อะไรครับ
เธอจะไม่ได้เสื้อผ้าจากบ้านนี้อีกแล้วล่ะ
พูดอะไรนะคุณเพื่อนบ้านอ่ะผมมันดีใจจะได้ซักผ้าให้คุณนะดีใจจะตาย
นี่บ้าหรือไงเหรอ
เชื่อฉันนะเสื้อผ้าคุณเพื่อนบ้านนี่นิ่มมากเลยได้ซักเมื่อไหร่ก็สบายเมื่อนั้นน่ะชอบจริงๆเลยและชอบซักผ้าเอามา
เลิกพูดเยอะได้แล้วเชดีรู้ไหมเธอซักผ้าหยาบแค่ไหนนะ
พูดอะไรเนี่ยคุณเพื่อนบ้านผมเนี่ยซักอย่างระมัดระวังอย่างดีเลย
เธอไม่ใช้สมองสินะ แล้วใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรเนี่ยฮะ
ผงซักฟอกยี่ห้อดีโอ้ย
เฮ้ย
อืม
ตบทำไมเนี่ยโอ้โหเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยพูดถึงเสื้อผ้าว่าเป็นยี่ห้อดีของดีที่ใช้อะ
ดีงั้นเหรอ งั้นเรามาดูกันว่าแกพูดจริงหรือเปล่า
ยังไงล่ะ
พาไปบ้านคุณทิวารี
อ๋อไปเลยไปสิ
นี่เชดีถ้าเธอโกหกนะฉันเล่นงานเธอแน่นอน เข้าใจไหม
เฮ้ย เออทำไมเอาฉันมาผูกแบบนี้แล้วแล้วนี่มันสายอะไรกันเต็มไปหมดเลยจะช็อตฉันเหรอ
ไม่ไม่เราจะเอาความจริงออกจากปากของนายไง คุณเพื่อนบ้านเชิญถามได้
โอเคไหนบอกมาซิว่าเธอซักผ้าของเรายังไงฮะ ใช้ผงซักฟอกหรือว่าโซดากันแน่
พูดอะไรเนี่ยคุณเพื่อนบ้านผมเนี่ยใช้ของราคาดีเลยนะ อ๋อ
โอ้ย
นี่
เห็นไหม
อืม โอ้โห
ว่าแล้วว่าแล้วเขาต้องโกหกนะเธอเอาโซดามาซักเสื้อเรา เธอทำแบบนั้นจริงๆใช่ไหมต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยอะ
ผมประทับใจมาก
นี่
อืม
แกซักเสื้อผ้าแพงๆของคุณเพื่อนบ้านด้วยโซดาเหรอ
อืม
โอ้โห
ฉันน่ะอยากเอาโซดาสาดหน้าแกซะจริงๆเลย
อะไรของคุณเนี่ยคุณเพื่อนบ้านเป็นเมียวิบูตีจะโกรธแทนทำไมแล้ว
จะอุ้ย
จะไม่ได้ซักด้วยโซดาสักหน่อยจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อย่าไปว่าใครทั้งนั้นนะรวมถึงคนเพื่อนบ้านด้วย
โอ้ย
ห้ามคุยเรื่องเสื้อผ้าของคนเพื่อนบ้านด้วยเข้าใจไหม
โอ้โอ้ลืมไปเลยว่าที่นี่เนี่ยแอบสลับคู่กัน
ว่าไงนะพูดมาดังๆสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พูดอะไรพูดมา
อ๋อเปล่าเปล่าก็พูดไปเรื่อย เออคุณเพื่อนบ้านคุณอังกุรีขออะไรหน่อยได้ไหม
จะเอาอะไรมีอะไรเหรอ
ผมขอเสื้อผ้าไปซักไงแค่นั้นเองอะ
โอ้ยไม่เอาหรอกซักไม่ดีแบบนี้อ่ะ
อืม
เอามาเถอะนะคุณเพื่อนบ้านผมไม่ได้ซักให้นานแล้วนะเอามาเหอะ
ฮะอะไรกันเนี่ย
ทำไมรู้สึกแปลกๆล่ะ
นี่ฉันไม่เอาหรอกนะไม่ยอมด้วยอ่ะซักเอง
เอาสารีเก่าๆมาก็ได้
นี่ฉันบอกว่าไม่เอายังไงเราไปไกลๆเลยนะไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้ยินที่คุณเพื่อนบ้านพูดหรือไงเหรอ มานี่มา
เออ
มาเลย
เออคุณเพื่อนบ้านเอาเสื้อผ้ามาให้ผมเถอะนะอยากซักอ่ะ
โอ้ยฉันบอกแล้วไม่เอาไม่เอา
มานี่มาออกไปเลยไปออกไปสิ
เออเออเออแล้วคุณเพื่อนบ้านล่ะเอามาให้ผมนะส่งมาให้ผม
มานี่ ออกไป
ผมอยากซักส่งมา
ออกไปเลย ออกไป
อุ้ย
เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย
เชดีนี่บ้าจริงๆเลยนะ
นี่ ใช่ใช่ใช่
จริงสิ
เอ้ยอานิตาคะแล้วทำไมเธอจะต้องเอาเสื้อไปซักข้างนอกบ้านด้วยซักเองสิ
โอ้ไม่ไม่อังกุรีฉันไม่ซักเสื้อด้วยตัวเองจ้าเดี๋ยวนี้วิบูเนี่ยก็ขี้เกียจไม่ยอมซักเสื้อด้วยตัวเองด้วย
อ๋อ
เออ
เออ
อืมอืม
อืม
เออ
ไงล่ะ
เครื่องจับโกหกนี่ดีนะว่าไหมมันสามารถบอกเราได้ทุกอย่างเลยอ่ะมันสุดยอดไปเลยเนอะ
ใช่คุณเพื่อนบ้านดีมากมันบอกเราว่าใครโกหกได้นะครับ
งั้นเอาแบบนี้นะ
เออ
เราไปเอาหลวงพ่อมาทดสอบกันดีกว่าไหม
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทำไมจะต้องเอาหลวงพ่อด้วยล่ะคะ
อืม
เรามีคนให้ทดสอบอยู่ตรงนี้ตั้งเยอะนะ
หืม
อ๋อใช่
ทิวารีคนหนึ่งแล้วใครอีกอะ
เออ คุณไง
โอ้โห
โอ้พระเจ้าอันคุณจะทำอะไรเนี่ย ถ้าถามแปลกๆแล้วเราโกหกเราต้องอายแน่งานนี้อ่ะ นี่ต่อหน้าคุณเพื่อนบ้านด้วยนะ
อ๋อที่รักคะวันหนึ่งเนี่ยฉันทำแกงผักให้คุณกินคุณก็บอกว่าปวดท้องกินไม่ลง ฉันอยากจะรู้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณปวดท้องจริงๆหรือว่าคุณแอบไปกินข้าวนอกบ้านมาแล้ว บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะว่าคุณโกหกฉันหรือเปล่าน่ะบอกมา
คือวันนั้นเออฉันท้องเสียจริงๆนะอันกูรีจ๋า
โอ้แต่จริงไฟเขียวด้วยแสดงว่าคุณพูดจริงๆอะ
รอดแล้วรอดแล้ว
ค่ะฉันอยากจะถามแค่นั้น ฉันน่ะไม่สบายใจมาตั้งนานแล้วนะคะตอนนี้ฉันโล่งอกแล้วฉันจะได้สบายใจไปตลอดแล้วล่ะค่ะ
พอใจหรือยังล่ะจะใหญ่โง่
ใช่แล้ว
จะทำอะไรอีกล่ะ
ไม่ถามแล้ว
ขอบใจเจ้า
ขอบคุณทำไมล่ะคะ
เออที่เธอถามคำถามได้ดีไงล่ะเจ้า
อ๋อเหรอ
มานี่วีบูมานั่งเร็วเร็วเข้า มาสิมามาเร็วเร็ว ไปไปเลย
ค่ะค่ะนั่งเลยนั่งเลยค่ะคุณ
อืม
นี่เร็วสิ มานั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย
อ๋อนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะตามสบายเลยนะ
นั่งสบายแล้วใช่ไหมคะวีบู
เราสวยแน่วันนี้พระเจ้า ช่วยผมด้วยเถิด ผมสวยแน่
ไหนคุณบอกฉันมาสิว่าตอนที่แม่คุณน่ะด่าฉันอยู่คุณน่ะเข้าข้างแม่คุณใช่ไหม
ไม่นะ ตอนแม่ด่าคุณเนี่ยผมเข้าเข้าข้างคุณนะจริงๆนะ
โอ้แต่จริงไฟเขียวเขาพูดความจริงนะคะ
มันรอดได้ยังไงเนี่ย
อืมดีมากวีบูทำได้ดีมากค่ะ ไม่แย่เลย
คุณนั่นแหละชอบปั่นหัวผม
อืม ว่าอะไรนะ
ที่จริงผมแบบรู้สึกปวดหัวไม่ค่อยสบายตัวเลย
แถมยังขี้เกียจด้วยใช่ไหม
เลิกบ้าได้แล้วเนอะ สาวสวยสองคนกำลังนั่งต่อหน้าเราเอาแต่พูดเรื่องบ้าๆไม่มีมารยาทอะไรเลย
โอ้ไฟเขียวด้วยนะคะ โอ้ที่รักคุณน่ะไม่มีมารยาทเอาซะเลย
จะ
อืม
เฮ้ยจะนี่
อ๋อ
บอกมาสิว่ารักฉันมากแค่ไหน
อืม romantic
อนุ ผมรักคุณมาก มากๆเลย ผมรักคุณจากหัวใจ ทุกลมหายใจด้วยเลือดทุกหยดทุกนิ้วของร่างกายเลยล่ะผมรักคุณมากๆมากๆมากๆรักมากที่สุด
อืม
สวยแน่เลยเราเฮ้ย
โอ้โหไฟเขียวค่ะเขาพูดความจริง
อันกุรีฉันรู้ว่าวีบูน่ะรักฉันมากค่ะ
เป็นได้ยังไง
เออ มีอะไรคะคุณทิวดีมีอะไรเหรอ
คือคุณไปบ้านเออมีอะไรติดคอผมไม่รู้นะครับเมื่อกี้เอาไม่ออกเนอะ
อืม
ทำไมล่ะกระดูกไก่ติดคอหรือไง ฮะ พอได้แล้วนะผมหิวมากเลยหิวมากๆคุณเพื่อนบ้านถามแล้วคุณก็ถามแล้วเลยจบได้แล้วมากลับบ้านกัน
นี่นั่งลงก่อนนะ
ฮะ
ฉันยังมีคำถามอีกเยอะ
โอ้พระเจ้า ขอให้ผมรอดจากคำถามนี้ด้วยเถอะ
วิบูฉันรู้ว่าคุณรักฉันในใจแต่บอกมาสิว่าคุณน่ะมีคนอื่นในใจ นอกเหนือจากฉันหรือเปล่าล่ะฮะตอบฉันมาสิฉันน่ะอยากรู้ตอนนี้เลย
อ๋อ
คำถามนี้ที่เรากลัวถ้าเราตอบไม่ตรงเนี่ย เราแย่แน่เลย ถ้าเราโกหกสีแดงจะได้ขึ้นมา พระเจ้า ผม ผมต้องโดนจับได้แน่ๆเพราะว่านอกจากอนุแล้ว
อืม คุณบาบูตีคะตอบเราสิคะ
เออ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะ
มีอะไรเหรอวิบูทำไมต้องตะกุกตะกักด้วยเนี่ย
โอ้โหแต่แต่เออฉันว่าก็คงจะซักนะคะเนี่ย
ซักเหรอ
เขาเรียกชักตั้งหากแล้ว
อันนั้นแหละค่ะ โอ้โหโอ้ยิ่งใหญ่เลย
โอ้จะตายไหมเนี่ย